ตอนที่ 8 อดใจไม่ไหว หนึ่งยกก่อนนอน กลางดึก ได้ยินเสียงกรอกแกรก โคมไฟสีเหลืองนวลส่องแสงแยงตาจนต้องปรือตามองคนข้างหลัง แหม่มครับ ในน้ำเสียงแหบพร่าบอกเจตนาชัดเจน ผ่านอ้อมกอดหลวมๆ อคินเรียกเธอตีสองรอบหนึ่ง มือสะกิดเอวเรียกอีกหนึ่งรอบตอนตีห้า แหม่ม หญิงสาวครึ่งหลับครึ่งตื่น งัวเงียมองใบหน้าหล่อเหลา ด้วยความไม่เข้าใจคุณอคิน อะไรทำให้เขามีความต้องการมากมายขนาดนั้น หรือว่าที่ทำงานของเขาไม่ได้ทำงาน นั่งเฉยๆอยู่ในห้องแอร์ พลังงานล้นเหลือจนต้องมาชักชวนออกกำลังกายที่ห้องเธอ กระทั่งแสงอรุณสาดส่องเข้ามาผ่านผ้าม่านสีขาวที่คลุมหน้าต่างบานเล็ก ถึงเวลาต้องลุกจากที่นอนไปจัดการกับตัวเอง เรือนร่างงามสะบัดผ้าห่มคลุมกายออก เธอถูกดึงรั้งด้วยแววตาอ้อนขอ แหม่มไปอาบน้ำก่อนนะคะ อาบด้วย ก็คงจะไม่ได้อาบ อาการตาขวางแก้มป่องๆของหญิงสาวสะบัดหน้างอนเข้าห้องน้ำไป มีหรืออีกคนจะไม่รู้ อคินรอจนกระทั่งคนตัวเล็กออกมา ลุกขึ้นจากที่นอนยับเยิน เข้าไปรวบข้อพับเนียนขึ้นอุ้ม คุณอคิน เสียงหวานปรามด้วยท่าทีข่มขู่เหมือนแมวตัวเล็กๆ ไม่ทำให้ชายหนุ่มรู้สึกกลัว แม้แต่จะรู้สึกถึงความผิดที่ก่อกวนเธอสักน้อย เขาถามกลับ หรือว่าแหม่มเบื่อผม แหม่มยังชอบคุณอคินค่ะ ชอบ ไม่น้อยลงสักวัน เธอพลันส่ายหน้าหนีไปอีกทาง ทำปากขมุบขมิบว่า จะมูมมามตะกละกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มเหมือนวัวบ้า ขยันทำการบ้านเกินชาวบ้านชาวช่อง ใครจะไปรู้ล่ะ แหม่มในน้ำเสียงเข้มขึ้น ปลายเท้าของหญิงสาวสัมผัสกระเบื้องเย็นเฉียบ หากก็ไม่เท่ากับคำพูดเฉียบคม น่าเอาครับ อนิกาถลึงตาอ้าปากว่าเขาน่ะมักมาก ไม่ใช่ว่าเธอน่าเอา มือทุบอกแกร่งอย่างเกรี้ยวกราดเพื่อให้เขาปล่อยเธอเป็นอิสระ แม้แรงของเธอจะเท่ามดตัวหนึ่งกัดแค่เจ็บๆคันๆสำหรับผู้ชายตัวโต อคินยอมมอบอิสรภาพให้เธอเพราะท่าทางเป็นม้าพยศดันทำร้ายจิตใจของเขา แต่ก็ยังไม่ยอมแพ้ ปากว่าเสียงอ้อนหวาน แหม่ม น่ารัก หญิงสาวไม่ทันอ้าปากพูดสักคำ แค่ประท้วงผ่านสีหน้าไม่พอใจเท่านั้น อคินถือโอกาสนี้โอบร่างเล็กเข้าหาอ้อมแขนอีกรอบจากข้างหลัง แหม่มหอมครับ ใครจะไปทนไหว หัวใจกล้าแข็งของเธออ่อนยวบ นัยน์ตาลุ่มลึกราวสะกดเธอให้ตกอยู่ในภวังค์ พอเอี้ยวมองตามใบหน้าหล่อเหลา เธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนพูดเก่ง แต่ก็พยายามจะพูดบางคำออกมาเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตนต้องการ แหม่มเหนื่อยก็พักครับ ผมไม่กวนแล้ว ไม่พักก็ได้ค่ะ อคินฉีกยิ้มกว้างหวานจนเห็นไรฟันขาวครบทุกซี่ เรือนร่างรุ่มร้อนตื่นตัวขึ้นมาตามอารมณ์หวามไหว ขณะร่างบางเขย่งปลายเท้าขึ้นตอบรับจุมพิตหวาน หอมรัญจวน ตอบรับคำพูดจาซ้ำซากที่ว่าเธอหอม น่ารัก ในเมื่อเธอเองก็มีใจให้เขา คงยอมยกความผิดให้ แล้วจะอดใจไหวได้ยังไง กระเบื้องเย็นเฉียบให้ความรู้สึกใกล้เคียงสายน้ำเย็นยะเยียบที่ไหลผ่านเรือนกาย เมื่อเขย่งปลายเท้าตอบรับริมฝีปากหนาหยักได้รูปงาม ปลายลิ้นหนาระรานที่ออกจะหยาบคาย จาบจ้วง เหมือนกับว่าเขาอยากได้ทุกอย่างจากเธอ ปรารถนาเป็นเจ้าของ ครอบครองเรือนร่างของเธอทุกอณู มือหนาลูบไล้ไปตามผิวนุ่มเนียน ชายหนุ่มทำทีถูสบู่เหลวให้อย่างใจดี ทว่ามือและปลายนิ้วเรียวยาวลูบไล้ไปทั่วกายสาว ด้วยจุดประสงค์แอบแฝง ทีเล่นทีจริง อคินมักแสดงออกด้วยการปรนเปรอเรื่องบนเตียงให้เธอพึงพอใจอยู่เสมอ ขณะจ้องมองใบหน้าแดงก่ำเอียงอาย ลมหายใจหอบสั่นจนสองเต้างามกระเพื่อมเคลื่อนไหว ใต้ฝักบัวในห้องกระจกเล็กแคบ ไม่ไหวแล้วค่ะ คุณอคิน หืม ทำไมล่ะ ในน้ำเสียงแหบพร่าถาม เขาเองก็ต้องการเธอ จึงก้มหน้าลงจูบเรียวปากอิ่มงาม ขบเม้มริมฝีปากบนและล่างอย่างเชื่องช้าเอาใจ ปลายนิ้วเรียวยาวเกลี่ยฟองสีขาวขึ้นมากองบนเต้าเต่งตึง มืออุ่นร้อนค่อยๆละเมียดละไม ลูบไล้สบู่เหลวบนเรือนกายสาว ทำเอาเธอสั่นสะท้าน หลับตาส่งเสียงครางหวาน อ๊ะ คุณอคิน ใจเย็นๆครับ คนปรามแทบเหลวละลายไปกับสายน้ำที่ไหลผ่าน เพราะสายตาร้อนแรงของสาวเอวบางร่างน้อยใต้อานัต ขณะสองร่างสอดสวมกอดกันใต้หยดน้ำไหลไม่ขาดสายราวกับหยาดน้ำฝน แม้กระทั่งเส้นผมไหลลู่ไปกับเรือนกาย มืออุ่นร้อนยังคงลูบไล้ฟองนุ่มฟูซึ่งถูกชะล้างไปกับสายน้ำ กระจายตัวขึ้นใหม่ด้วยน้ำมือชายหนุ่ม ถูไถไปทั่วจนเธอสั่นคราง บีบก้นงามงอน ลูบผ่านหน้าขา ไม่ให้โดนจุดเสียวกระสานนั่น ทำให้เธอยิ่งครวญครางร้องขอ คุณอคิน อื้อ พอแล้วนะคะ ไม่พอ ชายหนุ่มส่ายหน้าไปมา ตาจับจ้องในตาคู่สวยฉ่ำปรือ ยั่วยวนเธอให้หมดสิ้นความอดทน สองมือเรียวจึงโผเข้ากอด เลื่อนลงกำท่อนแข็งขึงที่ตื่นตัวอย่างตั้งใจ อนิกาใจกล้าขึ้นมาเมื่อเธอสุดอดกลั้น ความเสียวซ่านเข้าจู่โจม อาการวาบหวิวในท้องน้อยที่ต้องการการเติมเต็มจากสามีทางพฤตินัย โดยเฉพาะเวลานี้ เธอและเขายิ่งแนบชิดสนิทสนมกัน ยากจะแยกออกว่าใครเป็นฝ่ายต้องการใครมากกว่า หญิงสาวเปียกปอนไปทั้งตัวทั้งใจ เกินต้านทานไหวกับจุมพิตและสัมผัสร้อนรุ่ม แม้รอยยิ้มของเขาดูใจดีเหมือนทุกวัน เธอคิดว่าเขาน่ะร้าย ขณะผลักยันแผงอกกว้างให้ออกห่าง ให้ตัวเองได้หายใจสักหน่อย ทำไมคุณอคินชอบยั่วคะ ไม่นะ เพียงแต่ผมเป็นคนละเอียด ถ้าเป็นเรื่องสำคัญต้องทำไปช้าๆ งั้นแหม่นทำให้คุณอคินบ้างนะ พูดพลันมือเล็กนุ่มขยับขึ้นลงอย่างยินดีปรนนิบัติ เธอทำให้เขาตื่นตัวแข็งขึง ชายร่างกำยำตอบกลับการกระทำของเธอ เคล้าคลึงสองเต้างาม อีกข้างขยับด้วยปลายนิ้ว ลากผ่านความชุ่มฉ่ำ แทรกเข้าระหว่างกลางกลีบดอกไม้อวบอูม จับก้อนกระสันนั้นได้ก็หมุนวนไปมา ด้วยจังหวะที่อ่อนโยนทว่าเร่าร้อน แน่นอนว่าเธอพร้อมสำหรับเขาโดยไม่ต้องทำอะไรมาก เป็นอคินเสียเองที่ทนต่อไปไม่ไหว จึงผละออกจากเรียวปากนุ่ม มือกระชับจับสะโพกงอนให้หันหลัง โน้มตัวลงกดแผ่นหลังบาง กุมมือเล็กให้จับกำแพงเปียก หญิงสาวต้องเขย่งปลายเท้าขึ้นเพราะความสูงที่แตกต่าง อีกคนยังไม่ปล่อยให้เธอต้องลำบากด้วยความแข็งแรง ชายหนุ่มหน้าหงิมที่ดูจะอ่อนโยนแต่ไม่ อคินกลับกลายเป็นคนละคนทุกครั้ง มือหนายกเอวคอดบางแนบกายไว้ด้วยอารมณ์เสน่หา สอดกายแกร่งผ่านทางช่องทางเปียกฉ่ำเข้าไปอย่างเร่าร้อน อ๊ะ คุณอคิน เสียงหวานกรีดร้องอย่างลืมตัว เพียงชายร่างกำยำโน้มตัวลงตามประคองกอดเอวคอดบางของเธอเอาไว้อย่างแนบแน่น คนสวยของผม เขาชื่นชมเธอด้วยน้ำเสียงและแววตา มือไม่หยุดลูบไล้ผิวกายขาวละเอียดงามอย่างหลงใหลคลั่งไคล้ ภาพแผ่นหลังใต้อานัตของสาวเอวบางที่ส่ายเร่าๆ กระตุ้นกำหนัดชายผู้ไม่รู้จักคำว่าอิ่มพอเป็นอย่างดี ช่องทางอ่อนนุ่ม ทว่าบีบรัดแก่นกายอย่างบ้าคลั่ง พาให้เผลอกัดกรามแน่นจนเห็นสันกราม ส่งเสียงคำรามในลำคอ อ่า แหม่มครับ สะโพกสอบที่สะบัดส่งแรงไปข้างหน้าอย่างลืมตัว มีบ้างที่คนตัวเล็กจะรู้สึกเจ็บจุก เพราะทางลึกแคบในเรือนกายสาวไม่เหมาะสมสอดคล้องกับสรีระชายร่างสูงกำยำ ซึ่งผ่อนแรงลงอีกครั้ง เรียวปากหนาพรมจูบบนใบหน้าพรั่งพราวเม็ดเหงื่อ เขาจูบเธอไปทั่ว บนหัวไหล่มน แผ่นหลัง กลับมาที่แก้มแดงฉ่ำของเธออย่างรักใคร่เอ็นดู หญิงสาวอ่อนระทวยในอ้อมแขน ไม่มีแม้เรี่ยวแรงยืนด้วยสองขาของตนเอง และก็คงไม่นาน เมื่อรับรู้ถึงหนทางสวยงามทอแสงรำไร แรงสวาทที่โหมกระหน่ำดังพายุบ้าคลั่งระลอกใหญ่ ซัดเข้าบั้นท้ายงามงอนไม่ยั้งแรงจนเธอกรีดร้องรั่น อ๊ะ อือ คุณอคิน สองมือที่สอดประสานกันวางทาบบนกำแพงเย็นเฉียบ รสชาติอารมณ์สุดท้ายยามเข้าใกล้ฝั่งฝัน พาเรือนกายกำยำควบไปอย่างคึกคะนอง แก่นกายก้าวร้าวขยายใหญ่ถึงคราวปลดปล่อย หญิงสาวได้รับการเติมเต็มอย่างปราณี ครั้งสุดท้ายที่เขาฝากฝังแก่นกายอย่างลึกล้ำ เธอหวีดร้องตัวโยน คว้าดาวพร่างพราวมาชื่นชมสมใจ พร้อมร่างที่กระตุกเกร็ง จากนั้นเขากลับอ่อนโยนลงแม้กระทั่งแววตาที่หรี่มองคนในอ้อมแขน กระชับเอวของเธอเอาไว้แน่น มอบจุมพิตปลอบประโลมใจบริเวณไรขมับเปียกปอน ขอโทษนะครับ แหม่มเจ็บไหม นิดหน่อยค่ะ ไม่เท่าไหร่ แหม่มไม่เป็นไร อรรณิกายังไม่ถามเอาความเขา เรื่องที่เขาลืมป้องกันกับเธอซึ่งนานๆครั้งที่เขาจะลืมมันจริงๆหรือว่ามันหมด ไม่เหลือสักอัน เธอส่งยิ้มหวาน มอบจุมพิตบนกรามแกร่งเพื่อปลอบประโลมคนที่ยังสั่นไปทั้งร่าง แม้กระทั่งมือสั่นเทาที่ประสานกันอยู่บนกำแพงเย็นเฉียบ ก็ยังไม่หยุดสั่น นั่นทำให้เขาชื่นชมเธอ แหม่มน่ารักขนาดนี้จะให้หยุดยกเดียวได้ยังไง